สวัสดีครับสวัสดี FC ทุกท่านครับยินดีรับสู่ช่องทีค่อยบอกจะ FC ครับนะ FC ครับ ตอนนี้ก็จอดพักรถ FC ครับทำคลิปเนาะ เหนื่อยมาก FC ครับขับรถเหนื่อยมากเลย FC ครับแต่เหนื่อยต้องทำคลิปครับ นะ FC ครับตรงนี้ช่องถูกปิดกั้นการมองเห็น ล่าสุดนะครับ ใหม่ชาละวันนะครับได้ออกมาโพสต์หลักฐานนะครับ เด็ดนะครับในการนับเงินของอีดำในนิทานเรื่องนี้ครับ เป็นการนับเงินนะครับซึ่งเงินตรงนี้ครับเป็นการนับเงินของ ที่ของ ช่างวอในนิทานเรื่องนี้ครับ FC ครับ บันเทิงเริงใจ FC ครับเดี๋ยวเราจะมาอ่านด้วยกัน งานนี้ FC ครับทั้งเงินทั้ง แปลง1แปลง2หลักฐานชัดขนาดนี้ มันจะรอดได้ยังไง FC ครับ ผมถามว่ามันรอดได้ไงครับแปลง1แปลง2มันชัดสักขนาดนี้ มันจะรอดได้ไง FC นะครับเพราะฉะนั้น FC ครับ ฟังให้ดีนะ FC ครับเดี๋ยวผมอ่านให้ FC ฟัง เสื้อขาวคือยายกอไก่ บอฟอ เสื้อน้ำเงินคือนางดำ เสื้อลาย ยายสอคอ รถวีโก้ จุดสีขาว4ประตู วันที่นำเงินไปซื้อที่ช่างวอ หลักฐานชัด เงินสดๆสักขีพยานเพียบ ขอให้โชคดี <laughs> แต่ทีนี้มันก็อยู่ที่น้าแป้งอะอยู่ที่น้าแป้งกับยายครับ จะมาเป็นพยานให้หรือเปล่าก็ฝากถึงน้าแป้งนะครับ ถ้ามีคลิปวิดีโอขนาดนี้ และมีภาพยายขนาดนี้ มาเป็นพยานให้คงจะดีนะครับมันจะได้ชัดขึ้น และเชื่อดีครับ ถ้าน้าแป้ง ในนิทานเรื่องนี้กับคุณยายมาเป็นพยานให้นะ มันจะรอดไหมครับ เนี่ยภาพมันชัดขนาดนี้ นะครับ ก็ฝากถึงน้าแป้งนะครับฝากถึงน้าแป้งด้วย ว่า ถ้ามีหลักฐานขนาดนี้ จะกล้าไปเป็นพยานหรือเปล่า นะครับไปเป็นพยานก็ดีครับสิ ไปเป็นพยานมันก็ดีนะครับ เชื่อผมดิ การที่เป็นพยานอ่ะ มันช่วยยังป่าไม้ ช่วยนู่นช่วยนั่นช่วยแบบทำให้อะไรมันกระจ่างขึ้น นะครับทำให้อะไรมันกระจ่างขึ้น นะครับเพราะฉะนั้น หลักฐานเพียบขนาดนี้นะครับ รอดยาก นะ ถ้ายายกับยายที่ดาวอังคารนะ ถ้ายายกับแป้งเล่นด้วยกับพวกผมนะ ถ้าไม่ทำคอนเทนต์นะผมเชื่อว่า ดำรอดยาก ในนิทานเรื่องนี้ รอดยากเลยเพราะมีทั้งคลิปเนี่ยว่ามีทั้งคลิป นะเนี่ยมีภาพยายนะครับมีภาพยาย นั่งอยู่ นะครับนั่งอยู่ เพราะฉะนั้นสิครับฝากไว้ให้คิดด้วย ว่าดำรอดยาก แต่ถ้างานนี้ครับผม บอกไว้ว่าถ้างานนี้นะครับ ถ้ายายมาเล่นด้วยนะ ถ้าแป้งมาเป็นพยานให้นะ ยืนยันว่าเงินตรงนี้เป็นเงินที่ซื้อที่ช่างวอเนี่ย จบเลยครับมันอวสานเลย อยู่ที่ว่านะแป้งจะกล้าหรือเปล่ายายจะนั่นหรือเปล่าคือไม่ใช่กล้าครับคือยายจะให้ความร่วมมือหรือเปล่า แป้งจะให้ความร่วมมือหรือเปล่าไอ้อันนี้นะครับทุกคน ตรงนี้นะครับที่น่าสนใจถ้า แป้งมาร่วมด้วยนะหรือยายมาร่วมด้วยนะเอาความจริงเข้าสู่กระบวนการเนี่ย ดับครับ งานนี้ดับ งานนี้ดับเลย นะครับ เพราะฉะนั้น วันนี้สิครับ หลักฐานมันโผล่มาอีกแล้ว เมื่อคืนนี้แมคโคร วันนี้หลักฐานภาพ ดำจะไปต่อยังไงล่ะครับทุกท่าน ผมถามว่าดำจะไปต่อยังไงครับ นะครับแล้วพี่เนี่ยกำลังเดินทางไปสกลนคร ดำ นะครับ นะดำ พี่กำลังไปสกลนคร ไปเพื่อน้องดำคนเดียวเลยแต่พี่จะไปแบบเงียบๆไม่ทำคลิปไม่อะไรจะไปแบบล่องหน เอาเลยนะครั้งนี้ผมจะไม่ทำคลิป จะทำแบบเงียบๆครับผมยืนยันว่าผมจะทำแบบเงียบๆนะครับผมจะไม่ทำคลิปผมจะทำแบบ เงียบๆนะครับเพราะฉะนั้น โปรดติดตาม นะครับโปรดติดตามรับชม นะครับผมบอกเลยว่าการที่ผมมาสกลครั้งนี้ นะครับผมมีอะไรเยอะที่ไม่สามารถที่จะบอก FC ได้ นะครับผมกับร้อยเอ็ดมีอะไรกันเยอะ แต่พวกนี้นะครับเราจะไม่ชี้โพงให้กระลอกแล้ว เราจะไม่ชี้โพงให้กระลอกแล้ว นะครับ เราจะทำเองล้วนๆเราจะไม่บอกอะไรล่วงหน้า ให้มันได้เจอกับตัวเองมันจะได้รู้รสชาติ เวลามันเจออะไรกระทันหันมันจะได้ไม่ต้องตั้งหลักทัน แต่ถ้าเราไปพูดอะไรกระตกกระตากมันรู้ตัวปุ๊บ ไอ้พวกนี้มันชอบบิด นะครับ พวกนี้มันชอบบิด นะ ถ้ามันบิด เราก็จะแก้เกมยาก เพราะนิสัยสันดานของคนพวกนี้อยู่แล้วมันชอบบิดอยู่แล้ว นะครับก็ฝากให้คิดด้วยนะครับทุกคน นะครับเพราะฉะนั้น รอติดตามชมครับ นะ เร็วๆนี้นะครับ มีเซอร์ไพรส์ดำแน่นอน ดำจ๋า นะดำจ๋า รอพี่แป๊บ นะก็อยากจะฝากถึงน้าแป้งนะครับกับยายนะครับ ถ้าเป็นพยานให้มันจะดีมากเลยนะครับ นะ อยู่ที่ว่าเขาจะร่วมด้วยหรือเปล่า เขาจะเล่นด้วยหรือเปล่านี่คือสิ่งที่ เราอยากถาม นี่คือสิ่งที่เราตั้งคำถามว่าเขาจะเล่นด้วยกับเราหรือเปล่า ยายกับน้าแป้งครับ แต่ถ้าเล่นด้วยปุ๊บดำอวสาน นะครับ อวสานเลย ดำอวสานเลย นะครับจบเลย ทั้งแปลงหนึ่งแปลงสอง นะครับ เพราะฉะนั้น FC ทุกท่าน โปรดติดตามเรื่องนี้อย่างใกล้ชิด นะครับ ว่า อะไรจะเกิดขึ้น ผมบอกเลยว่าการที่ผมมาครั้งนี้ผมว5นะครับ ผมบอกกับน้องกุมารและแค่กุมาร บอกน้องบูมแล้วว่า ผมว5นะครับผมว5นะ โอเคครับทุกท่านในผมขออนุญาตเดินทางต่อเนาะ ก็น่าจะถึงดึกทีนี้